ยังไงวายสวยครับเอออย่างนี้ไปคูณสิบห้า สวยครับผม free spin ครับ มาครับ ดอกฟ้าต่อเนื่องพร้อมวายมาอีกเอออย่างนั้น เออมันดีว่ะตรงนี้มันดีว่ะ สวยโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง bc spin กับผมแมวดำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับเกม Butterfly Blossom นะครับ ดอกซากุระผีเสื้อจากค่าย PG นั่นเอง แตกหนักแตกจริงแตกดีแตกชิบหายวายวอดนะครับ เล่นเมื่อไหร่ก็แตกนะ ไม่เงินแตกก็แตกยับนี่แหละ มีอยู่สองอย่างนะครับ วันนี้กลับมาเล่นกันอีกครั้งครับ ผมผมมากับทุน อ่าห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเบทอยู่ที่สัก ห้าบาทนะครับ แล้วก็ออโต้ห้าสิบนะ ทำคอนเทนต์กันสักหน่อยนะครับ ดีกว่าไม่รู้จะปั่นยังไงแล้วอ่ะนะ ไม่รู้จะใช้สูตรไหนละ วันนี้ก็เลยอ่ะคิดได้นะครับ มาลองคอนเทนต์ห้าห้าห้ากันดู ไม่รู้ว่ามันจะบวกไหมนะ เออ ก่อนจะไปดูนะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ มาโอเค ปรับ bet แล้วเรียบร้อย นะ ห้าบาทนะครับ ไปเลย เอ่อ เปิดเทอร์โบแป๊บ แล้วก็ auto ไปห้าสิบนะครับ อืม แค่นี้นะครับ แค่ห้าสิบเลยนะ ครบห้าสิบผมปิดคลิปนะ <laughs> บวกไม่บวกไม่รู้นะครับ มาลองดูกัน นี่ไง มาดอกบัวสวย เออ นี่ใบแปะก๊วยหรือเปล่า ต้องลุ้น free spin นะครับ เกมนี้นะ กับวายตะกี้สวยว่ะดอกฟ้า ปั๊บ ปั๊บ มาแบบโอ้สวย มาดอกนี้สวยโอ้สวยจัด มาครับ ขอมาเรื่อยๆ อย่างนั้น คูณสิบ ไปถึงไหม ไปถึงไหม คูณสิบแจ๋ว เท่าไหร่ โอ้สี่สิบสี่เพราะว่าตะกี้มองไม่ทัน วายมา วายมา สวย ไม่เข้าวายแต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ห้าคูณห้า โอเค หมด ปั๊บ ปั๊บ มันแจ่มตรงวายนะครับ เกมนี้นะ วายแม่งดีอ่ะ เนี่ย คือเขาเรียกอะไรวะ วายเหนียวหนึบเหรอ <laughs> วายคงที่อ่ะนะ แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย สวย สวย คูณสิบห้า เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์นะครับ สวยงาม big win ครับ big win แรก หนึ่งร้อยห้าจุดห้าศูนย์กระตังนะครับ แจ่มอยู่ ได้อยู่ แจ่มโลน ปั๊บ ดอกฟ้ามา ไปต่อ เหลืออีกสามสิบสาม อ่า อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ สามสิบสามรอบนะ <laughs> ปึ๊บห้า ปั๊บมาอีกวายเข้าไปกลายเป็นผีเสื้อยังไงโอ้โหจบสวยมาต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง ยังไงวาย สวยครับเอออย่างนี้ไปคูณสิบห้า เอาคูณสามไปก่อน ปั๊บดอกนี้เจ็ดมีเปล่าโอ้โห มันอย่างนี้ สวยครับผม free spin ครับ แปดครั้ง จัดไปดีเริ่มที่คูณสามนะครับแล้วก็หกเก้าสิบห้าไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ขอบายสวยๆอย่างงั้นไปอยู่ทำไมแถวสามวะ อย่างงั้นก็ยังได้อยู่ผีเสื้อไปบินบินคูณยี่สิบห้าจัดไปดี ยังไงต่อ เออ เออสวยใครเพิ่งเข้ามาดูผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับโอเควาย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 มาใครยังไม่ได้กด sub กด sub ได้นะ ติดตามคลิปใหม่ได้ตลอดนะครับมาดอกฟ้ากับวายครับผม สามจุดเจ็ดห้า สวยอยู่สวยอยู่ ยังได้อยู่คูณหกคูณเก้าเออสวยไปคูณสามสิบ จัดคูณหกสิบให้ดูอีกสักรอบดิ ปั๊บมาสวยอย่างนี้ วายมันต้องอยู่แถวสองนะครับหนึ่งสองสามเนี่ย วายมันต้องอยู่แถวนี้นะครับถึงจะสวยนะคูณสามสิบห้าไปยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ คูณน้อยแต่คูณนะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเนี่ยไปผมสวย มาครับดอกฟ้าต่อเนื่องพร้อมวายมาอีกเอออย่างนั้น เออมันดีว่ะวันนี้มันดีว่ะสวยโอ้โห คูณสี่สิบครับ คูณห้าสิบ เจ็ดสิบห้ามาต่อวายดอกฟ้า ยังไง ยังไง หกสิบสองจุดห้าศูนย์ big win ครับผม แจมอยู่นะ แจมอยู่ big win นะครับ mega win ไป ขอดูหน่อยสวยๆจัดไปสวยๆ super mega win ครับผม ยังไงอ่ะ ศูนย์ห้าห้าเป็นไงอ่ะสามร้อยเก้าสิบแปดจุดสองห้ากระตังครับผม โอเคยอดรวมครับ ห้าร้อยยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ครับผม นะ สวย <laughs> วายวายต่อ อีกยี่สิบเก้าครั้งครับไปต่อ ขอ free spin อีกสักรอบได้เปล่าฮะ ผีเสื้อคูณ เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอวายสวยๆก็พอ มาต่อวายครับสวยสวย สวยไปอีกไปอีก มาบินบินแจม ไป โอ้โห ห้าแต่ว่าไม่ถึงสามสิบสี่ครับ ยังไง ยังไง ปั๊บสวยปั๊บสวย ไอ้เหี้ยสวยตรงไหนปั๊บเออมาอย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ฟึบเอออย่างนี้วายไป ไป หมดโอ้โห กุหลาบยังไงห้าบาท ฟึบ สวยอยู่นะ โอเคผมว่ามันไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะ คือถ้ามันแตกเบิ่มเบิ่มแบบเมื่อกี้วายเข้าสวยๆอย่างเมื่อกี้ นะแล้วมันก็จะเริ่มไม่ได้ละ <laughs> อีกสิบครั้งนะครับ นะเดี๋ยวมาดูยอดรวมกัน วันนี้ผมจะไม่สนใจทุนนะ <laughs> ออกคอนเทนต์ล้วนๆเลยนะครับ ดูว่ามันแตกดีไหมนะครับ ทุนอ่าอะไรนะ บุญเอ้ย bet bet ห้านะครับ โอเคจบละ bet ห้า auto ห้าสิบนะครับ จบไปที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่นะ ได้กำไรมา เขาเรียกว่าหนึ่งเท่าหรือสองเท่าวะ เออ นั่นแหละนะ ทุนห้าร้อยจบมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้านะครับ วายสวยๆเลย เมื่อกี้สเต็ปสวยมากเลย แต่ผมไม่กล้าปั่นต่อนะครับ เพราะว่าถ้ามันแตกแบบเนี้ย มาแบบลายสวยๆแล้วอะ ถ้าไปต่อนี่คือมีแต่หมดอะผมคิดว่านะ จากประสบการณ์นะครับ <laughs> เออ แล้วก็ เอ่อใครนะครับ ยังไม่ได้กด sub นะ ผมฝากกด sub กดให้กำลังใจ คอมเมนต์ กดไลค์กันได้นะครับ มีสูตรหรือว่ามีวิธี ปั่นแบบไหนแนะนำกันได้นะ คอมเมนต์เลยนะครับ หรือใครอยากเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์แรกนะครับ ผมปักหมุดไว้ให้ละ นะ ฝากด้วยนะครับ สนับสนุนกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ